กินนมกินนมตะลูกกินนมหน่อยสิ กินนมโอ้
เออ
โห โอ้โหลอง อย่าร้องลูกอย่าร้องกินนมกินนมกินนม กินนมกินนม โอ้
หิวข้าวครับ
โอ้หิวข้าวหิวข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวบดข้าวให้กินป้อนข้าวโอ้โห ป้อนข้าวป้อนข้าว หลานเป็นตัวน้อยๆอ่ะ
ดึงทำตา
โอ้โห ตัวน้อยๆ
ตาเล็กๆ
เป็นตัวน้อยนะ
ทำหน้า
โอ้ย
ตลกแม่เดียวเนี่ย
โอ้ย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  กินนมกินนม โอ้โห ร้องดังจัด หลานจะไม่ร้องดังอย่างนี้มั้ยเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้หลานตัวน้อยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ หลานจะร้องนะลูกนะ โอ้โหอย่าร้องอย่าร้องลูกกินนมกินนม นอนหลับนอนหลับ โอ้โห ไม่ไหว
เออไม่ไหว